เนาะ
สองตัวครับ แม่ขวัญครับ ผมสูง140 41ครับ ไซส์บิ๊กเบิร์ดครับ
บิ๊กเบิร์ด
อันนี้แม่บัวเงินครับ
แม่บัวเงิน
ผมสูง139 40ครับ เบิ้มพันล้านครับ
เบิ้มพันล้าน เบิ้มพันล้าน นี่ใบหลอด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราอยู่กับคุณพี่ไสวควายงาม อยู่บ้านไหนครับพี่
บ้านหนองทุ่มเนี่ยครับ
หมู่ใดเฮ้ยตะนงทุ่ม
หมู่2ครับ
หมู่2ตำบลวังหินลาดเนาะ
ครับผม
อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นมื้อนี้สิเปิดสองตัวเนาะ
สองตัวครับ
มีแต่แม่เดียว แม่เดียวผสม แม่แรกนี่ชื่อว่าจังไดครับเนี่ย
แม่ขวัญครับ
แม่ขวัญนี่โอ้ลำตัวยาวพี่น้องความสูงแล้วเท่าไหร่
ผมสูง140 41ครับ รับประกัน40เลยครับ
ประกันไว้140เนาะถ้าเป็นสายใดครับ
140สายเพชรอุดรครับ
อย่าลุกเลยอย่างหนาเด้อพี่น้องไว้แม่สาวหรือว่าท้องแล้วจะได้ลูกจากตัวไป
ควายแม่สาวท้องแรกครับ
แม่สาวท้องแรกเนาะตอนนี้ใส่หยังไว้
ไซส์บิ๊กเบิร์ดครับ
ได้จากรอบแล้ว
ได้สองรอบกว่าๆแล้วครับเนี่ย
บิ๊กเบิร์ด ได้สองรอบแล้ว ตรวจท้องได้แล้ว แต่ว่าบ่ได้รับประกันท้องเนาะให้ไปตรวจเอาเนาะ
ตรวจครับ
แม่ขวัญนี่สิเปิดไว้เท่าไหร่ครับราคา
แม่ขวัญนี่สิเปิด13 8,000ครับ
138,000เนาะ38,000นี่ต่อรองได้ป่ะพี่
ได้ครับได้นิดน้อยครับ
เบอร์โทรศัพท์นะครับ
092
092
792
792
3737ครับ
3737กลับมาเบิ่งตัวจริงแห่งงามเด้อพี่น้องแข้งขาแล้วใหญ่ ครับ ไปพ้อกับตัวที่สองเลยครับ
ยืนดูลูก
ครับ พ้อกับตัวที่สองบาด ตัวที่สองนี่ย่างหนาเลยพี่น้อง ตัวที่สองนี่ชื่อว่าแม่หยังครับ
อันนี้แม่บัวเงินครับ
แม่บัวเงิน ความสูงแล้วเท่าไหร่ไอ้
ผมสูง 139 40 ครับ รับประกัน 139 เลยครับ
รับประกันได้ 139 ตัวนี้อ่างใหญ่
หู้ครับ หู้ตัวนี้
ครับ เราได้ลูกจากตัวแล้วครับเนี่ย
ไอ้ท้องสามครับ
ท้องที่สามเนาะ
ท้องที่สามในท้องเนี่ย
ตัวนี้เป็นสายใดครับ
นี่สายเพชรอุทัยครับ
สายอุทัยติ
สายอุทัย
เอิกบักพร้าวบักใหญ่ ตอนนี้เราท้องกับตัวใดบุเนี่ย
ท้องกับไอ้เบิ้มพันล้านครับ
เบิ้มพันล้าน ได้จักเดือนแล้วครับ
ได้ 8 ครับ
แค่นี้รับประกันท้องเนาะ
รับประกันท้องครับ
ได้ 8 เดือนแล้ว เบิ่งเอกสาร เบิ้มพันล้าน นี่ใบหลอด
มิถุนานี่ก็คลอดแล้วครับ มิถุนาเนี่ย
มิถุนานี่ก็คลอดแล้ว ท้องบักใหญ่แล้ว ไปลุ้นเอาตัวผู้หรือตัวเมียเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย แล้วชื่อว่าแม่หยังก่อนล่ะ
แม่บัวเงินครับ
แม่บัวเงินนี่สิเปิดราคาไว้เท่าไหร่
เปิดอยู่ที่ 89 ครับ
เท่าไหร่เกาะ
89 ครับ
ฟังบ่ผิดเนาะ
ฟังบ่ผิดครับ ฟังบ่ผิด
80,000
89,000
89,000 สายใหม่แท้ละพี่น้อง
ของแท้ครับ
ครับ ราคานี่ต่อรองได้บ่ครับเนี่ย
ได้คือเก่าครับ
ได้คือเก่า
ได้เบิดมื้อ
ครับ เบอร์โทรศัพท์อีกนะครับ
092
092
792
792
3737 ครับ
3737 ตัวนี้รับประกันท้อง เบิ้มจูเนียร์ เบิ้มพันล้านจูเนียร์ โทรศัพท์กิ่งกลางมาหาเรา
เดี๋ยวลูกปะ
กะซั่นก็ไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ครับ